สาม รางวัลกันนะคะ ประจำสัปดาห์ที่สอง เดี๋ยวเรามาดูรางวัลแรกเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชื่อแรกนี้มาแล้วนะ คุณณัฐกรกามสว่าง ต่อไปนะคะ เป็นรางวัลที่สองนะคะ เป็นหมวกบัคเก็ต แล้วก็หน้ากากผ้าสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณปุ้มนิชาพรด้วยนะคะ เป็นหมวกนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลที่สามนะคะ เป็นหมวกอีกเหมือนกันนะคะ หน้ากากผ้าแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันนะคะ รางวัลสุดท้ายนะ ประจำสัปดาห์ที่สองนี้นะคะขอแสดงความยินดีกับคุณชาชดาพรหนิงนะคะ ถ้าเกิดพูดชื่อผิดยังไงทั้งสามท่านต้องขอประทะต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนุกนะคะ เหลืออีกสองสัปดาห์นะ อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ เดี๋ยวรอร่วมสนุกกันต่อได้เลยนะคะ เจอกันทุกวันเสาร์ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ